วันนี้พี่อบจะมาทำนายฝันเกี่ยวกับสุนัขอีกเช่นเคยว่าถ้าสุนัขกัดท้องแล้วจะหมายความว่ายังไงเพราะ FC พี่อบได้ฝากคำถามไว้นะคะ การฝันเห็นเช่นนี้ก็จะหมายถึงว่าช่วงนี้จะได้โชคลาภจากคนผิวสองสีที่จะนำโชคนำลาภมาให้จากทางทิศตะวันตก ช่วงนี้จะมีผู้คนหรือมีมารมาผจญให้ระวังการกลับบ้านดึกให้ดีทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านในระยะเวลาอันค่ำคืน หลีกเลี่ยงการไปงานศพช่วงนี้ ระวังศัตรูคู่แข่งของคุณที่คุณอาจจะไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตาม คอยจ้องทำร้ายคุณอยู่ ขอให้ระมัดระวังและ อยู่ในความไม่ประมาทจะเป็นการดีที่สุด ส่วนเรื่องของความรักนั้นสำหรับคนโสดจะมีการเปลี่ยนแปลงความคิดเกี่ยวกับคนที่เข้ามาพัวพัน อาจจะเปิดโอกาสทางด้านการสานสัมพันธ์ฉันเพื่อนกันไปก่อน ความรักของตัวผู้ฝันเองกำลังจะก่อตัวขึ้นหรือคนโสดคนนั้นก็จะ มี ท่าทีที่ดีขึ้นเป็นลำดับ ความรักของคุณจะค่อนข้างคลุมเครือ และไม่รู้ว่าคุณจะถูกจัดการหรือให้ ความสัมพันธ์อยู่ในลักษณะใดหรือตำแหน่งใดกันแน่หรือจะกักไว้หรือจะเปิดเผยนั่นเอง ส่วนเรื่องการงานการเงินจะพบเกี่ยวกับปัญหาที่ยังจะไม่มีทางออกหรือทางแก้ไขที่ดี ในระยะนี้ต้องมีความอดทนอย่างสูง ใครที่รอผลการสัมภาษณ์งานจะมีเกณฑ์ได้รับการ เข้าทำงานและเซ็นสัญญาในงานนั้น การจ้างงานก็จะเกิดขึ้น การงาน ออกนอกลู่นอกทางบ้างแต่ก็อย่าขาดความเอาใจใส่ควรมีสติและปัญญาในการทำงานให้ดีขึ้น และอดทนต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานในทุกๆวัน พี่อบขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ฝันแบบนี้ก็เพราะว่าทุกคนอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตได้ ก็ขออย่าให้ท้อแท้ และจงทำตัวเองให้เข้มแข็งและอดทน เมื่อเราผ่านอุปสรรคบทนี้ไปได้ก็หมายถึงว่าชีวิตเราจะเจริญก้าวหน้าไปในทางที่ดีนั่นเอง ขอให้มีจิตใจเข้มแข็งและอย่าท้อถอยกับอุปสรรคต่างๆที่ผ่านพ้นเข้ามา เพราะว่าทุกคนต้องมีอุปสรรคในชีวิตบ้างไม่มากก็น้อย แต่เมื่อมีอุปสรรคแล้วขอให้อดทนสู้ต่อไป